สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้พี่น้อง น้ำท่วมแล้วพี่น้องเอ้ย พายุเข้า 2-3 มื้อมานี่มีแต่ลมมีแต่ฝนตก น้ำกำลังขึ้นแฮงพี่น้อง ท่วมทางไปเลี้ยงควายพร้อม แล้วก็ท่วมสวนหญ้านำพี่น้อง ใกล้สิท่วมฮ้านเฟืองแล้ว เหลืออีกบ่ฮอดเมตรเด้ เหลืออีก 50 เซนก็ท่วมพื้นฮ้านเฟือง เฟืองก็เหลือบ่หลาย หญ้าก็น้ำท่วมเบิดล่ะพี่น้อง ผู้เห็นบ่ แต่ว่าหญ้าหลงนี่สู้น้ำเด้พี่น้อง พู้นหญ้าหลงบ่ต้องย้านน้ำ ทางพู้นก็หญ้าหลง บ่ต้องย้านน้ำ แต่ว่าหญ้าเนเปีย อันบ่แม่น แต่ว่าหญ้าในกับหญ้าอันแพงโกลานี่มิดน้ำพี่น้อง แปลงนี่หญ้าแพงโกลาก็มิด เหลือพอส่ำนั่นล่ะ ฝั่งนี้หญ้าในก็มิด เดี๋ยวนี้งัวอยู่คอก บ่ได้ออกไปหากินทางใดแล้วพี่น้อง กินตั้งแต่เฟืองกับมาม่าแล้วนี่พี่น้อง เฟืองก็ห้อมสิเบิดละ น้ำท่วม หม่องทางไปเลี้ยงงัวนั่น เคยไล่ไปนั่น เพียงคอพี่น้อง อันนี้ก็สิลงไปเอาหมู หมูดำอยู่โน่นใต้พุ้นพี่น้อง มันอยู่คอก อันหม่องเดิ่นเลี้ยงควายนั่นล่ะ หมูน้ำท่วม แต่ว่าน้ำก็ยังขึ้นบ่เซาอยู่ แต่ว่าก็ขึ้นมื้อนี้ก็ขึ้นบ่แฮง แต่ว่าเริ่มเห็นแดดแล้วพี่น้อง มีแดดแหน่จักหน่อย ก็มันท่วมหมู ท่วมก็บ่ท่วมเลิกดอก เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิอพยพเพิ่นขึ้นมาไว้เทิงๆ ซ้ำน้ำลงว่าซั่น เพิ่นแช่น้ำหลาย ย่านเพิ่นเป็นโรคเป็นภัยนี่แหล้ว มื้อวานนี่น้ำบ่ได้สูงปานนี้ มันก็เข้าในคอกหมูล่ะ ย่านเพิ่นไข้ ข้าวนี่ก็ม่านล่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำท่วม น้ำปกติบ่เคยหลายปานนี้เด้พี่น้อง นี่เบิ่งโลดพี่น้อง สวนหญ้าเรียบร้อยเลย ข้าวถอกล่ะพี่น้อง แต่ว่าว่าสิเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวดอก เห็นบ่เหลืองๆนั่น น้ำมันบ่ลงง่ายเด้ เพราะว่าน้ำโขงก็อยู่พี่น้อง น้ำอยู่นี่มันสิไหลลงไปหาน้ำโขงพุ้นเด้ ทุกปีก็บ่เคยท่วมแฮงปานนี้ดอกพี่น้อง ปีนี้มันท่วมพิลึกแล้ว หม่องเลี้ยงควายนั่นแต่เก่านั่น หม่องเลี้ยงงัวนั่นทางตู้ใต้พุ้นท่วมส่ำนี้ละ ก็ไปได้อยู่ เดี๋ยวนี้หันท่วมเส้นนี้นั่น เส้นไปเลี้ยงควายน่ะมันท่วมหัวพุ้นแหล้ว เพียงคอ ลางหม่องก็ท่วมหัว แต่ว่าดีใจแต่ว่ามันแดดออกเท่านั้นล่ะ ถ้ายังเอามาอีกอยู่ก็เรียบร้อยพี่น้อง เห็นบ่สวนหญ้าเด้นี่ 3 ไร่พี่น้อง อย่างเงี้ย อยู่ใต้บาดาลแล้ว นี่ ฝั่งนี้สวนหญ้า งัวน่ะบ่ได้ ควายน่ะกับงัวน่ะบ่ได้กินหญ้าดอก พี่น้องเอ้ย จั่งใดบาดนี้ ซั่วสิลงนี่ก็ลงไปแล้วมันก็กินบ่ได้เด้อ เพราะว่าหญ้ามันดำ น้ำมัน หญ้าขี้ไคน้ำแหม นี่พี่น้อง ข้าวนี่ก็ถอกแล้ว แต่ว่าก็ยังดีมันบ่ท่วมเม็ดข้าว นี่ มันเหลืออีกอยู่ประมาณฮอดคอแล้วล่ะ ก็ว่าสิเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวตั๊ว ก็รอให้น้ำบก วางอาทิตย์หนึ่งนี่บ่ได้บกเด้พี่น้อง อย่างน้อยๆก็ต้อง 15 มื้อจั่งสิบก เขากำลังเอารถมาพี่น้อง ปู๊น รถปิกอัพกำลังลุยมาอยู่ ลุยมาสิไปเอาหมู อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรถซ้อนกันสองคันมาบ่ได้เด้อ นี่พี่น้องกำลังมา หมูดำหมูเหี้ยสองตัวอยู่หั่นล่ะ อยู่ในคอกนั่น แต่ว่ามันหนักปีนี้พี่น้อง บ่ว่าอยู่ไสก็น้ำ มื้อคืนนี่เชียงใหม่ท่วม เชียงใหม่ท่วม รถน้อยไปได้อยู่พี่น้อง รถปิกอัพไปได้อยู่ ไปเอาหมูซะก่อน มาล่าของป่า <laughs> เออ หมานบ่ล่ะ บ่ได้จักตัวเนาะ บ่ นักล่าพี่น้อง เพิ่นมาล่า ล่าสัตว์ป่าน้อยๆ พอได้ปลูกกัน ว่ามันเดินที่บ่หลายดอก พื้นที่เล็กๆน้อยๆ ไว้ปลูกกัน ถ้าเลี้ยงมัน ปลูกแหนแดง แล้วก็ปลูกผักไว้ถ้ากินพร้อม ฝั่งนี้หม่องเดิ่นเลี้ยงควาย ไปเบิ่งดูมันท่วมแล้วไป แต่เก่าก็เลี้ยงนี่ล่ะควายนั่น แต่บัดนี้มัน นี่มันท่วมหมดแล้วนี่พี่น้อง เหลือนิดเดียวนี่ละ เดิ่นเลี้ยงควายเหลือส่ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ พอได้เล็มยามมื้อแลง นี่ทางไปเลี้ยงอันงัวนี่ก็เรียบร้อยแล้วนี่ ท่วมเบิดละ เพียงคอพุ้นแล้ว ลงไปบ่ได้แล้ว งัวก็ได้ ช่วงนี้ก็กินแต่ฟางซะก่อน บ่ต้องเปิดฝาท้ายเด้ มันสิแล่นลงบ่ ยกเข่าเปิดซะก่อน
น้ำจับหมูมาผู้หนึ่งก็เถอะ
บ่ เออ จะเอาขึ้น เอาน้ำออกก่อนเด้ พุ้นหมูอยู่ข้างในพุ้นพี่น้อง มันพุ้น หม่องนี้ก็ปลูกหมากถั่วพอได้กิน บ่ได้ซื้อเขา พอได้กิน ปลูกแหนแดงไว้ถ้าเป็นอาหารหมูนี่ล่ะ แต่ว่ามันหั่น น้ำท่วม มันท่วมแฮงบ่ มันลุยตม มีหม่องง่อยบ่
โอ้ ก็มีแหละเนาะ
ให้ใส่เบิ่งก่อน เพราะว่าน้ำมันสิอยู่บ่ มันอยู่บ่ สอแล น้ำอยู่บ่ ฮะ อีหยังเข้า โอ้ย บ่ต้อง บ่ต้องย้าย ให้ไว้ซ่ำ บ่ย้าย โนนสูงบ่ย้ายดอก เอาไว้ซ่ำนี่ล่ะ เจียแต่มันน่ะก็แล้ว มันมีอยู่ ฮะ เออ ไปเอาหญ้า มันโนน เอาเฟืองใส่มันสูงเติบ เอาตั้งแต่อาหารน่ะมันก็ได้ มัน
เฟืองเอาไว้ให้มันก็ได้ล่ะ
บ่ย้ายก็ได้ดอก บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันมีพื้นที่มันอยู่แหม เพราะว่าน้ำมันชะลอแล้วล่ะ ย้ายฮางไว้เทิงเป็นหยัง แก้ออกซะ ย้ายมาเซิงเฟืองพี้ หมูกับหมูป่า หมูอันนั้นมันหันบ่อันนั้น บ่ท่วมมันดอก บ่เป็นหยัง
นั่นน่ะสิบ่หมูป่า
บ่ ก็ย่านมันท่วมมัน บ้านมาแฮงแหม แต่ว่ามันก็คือสิบ่อันแฮง เพราะว่ามันแดดแล้วแหม มันแดดแล้วเป็นลูกสุดท้ายแล้วล่ะ ฝนก็ได้ มันบ่แม่นมาอีกดอก เพราะว่ามัน เขาเจ้าว่าวันที่เดือนนั้นตุลานี่ มันความกดอากาศสูงก็สิแผ่ลงมาแล้ว นึกว่ามัน อีกุยว่ามันท่วมลอยคออยู่ว่าซั่น บ่ได้มาเบิ่งหมู่บ้านนี่ บ่เอา บ่ย้ายดอก อันนี้แหนแดงพี่น้อง แต่ว่าฝั่งนี่ท่วมแล้ว ฝั่งนี่ แต่ว่าเก็บแหนออกแล้ว เหลือแหนอยู่บ่หลาย ขึ้นอีกก็สิบ่แฮง เพราะว่ามันแดด อากาศมันเปิดแล้วนี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อันแหนแดง น้ำก็ไหลพาดแล้วนี่ น้ำไหลพาดมาแล้วพี่น้อง นี่ บ่ย้ายดอก หาแนวฮองก็ได้ อันนี้ทางไปเลี้ยงงัวแต่เก่าก็ไปพุ้นล่ะ แต่ว่ามันน่ะน้ำเพียงเอิกเพียงคอพุ้นเด้ แต่ว่ามันเห็นแดดแล้วก็คิดว่ามันสิบ่อันนั้นดอก แต่ว่าหม่องเลี้ยงก็สิมีปัญหาในควายนั่นล่ะ มันบ่มีหญ้ากับงัว หาแนวฮองขึ้น เอาหยังฮองขึ้นก็ได้ตั๊ว ฮองขึ้นเพราะมันวิดน้ำนี่ก็ตัดอันนั้น อันนี้ก็ท่วมพี่น้อง มันขึ้นแฮงเมื่อวานในมื้อนี้มันก็สิบ่อยู่อยู่แน่บ่ เพราะว่าฟ้ามันเปิดละ ถ้าฝนบ่นำมาอีก มันก็สิพอได้เล็มอยู่นี่ล่ะ อาศัยเล็มหม่องนี่ล่ะพี่น้อง อาศัยเล็มอยู่แถวนี่ล่ะ แต่ว่างัวน่ะตี้มันไปบ่ได้พุ้น งัวมันต้องไปพุ้น ย่างไปพุ้นพี่น้อง มันไกลเด้ เป็นเกือบ 2 กิโลพุ้น ลอยน้ำไป น้ำเพียงเอิก หม่องเดิกก็เพียงคอ หม่องตื้นก็เพียงแอว ก็ต้องรออยู่เป็นอาทิตย์ ก็จะได้ขึ้นไปหาเอากกกล้วยแล้วมาสับให้มัน ก็เดือดร้อนจักหน่อยอยู่พี่น้อง ช่วงนี้หญ้ามีหลายอยู่ แต่ว่ามันน้ำท่วม น้ำท่วมก็เลยลำบากแหน่จักหน่อย